สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่าน ครูบุคลากรทางการศึกษาและก็ผู้รับชมรายการพฤหัสเช้าข่าวสพฐที่เคารพทุกท่านนะครับ หลังสงกรานต์คิดว่าพวกเราคงจะได้ จัดกิจกรรมสงกรานต์วันครอบครัวกันอย่างมีความสุขนะครับ ต้องชื่นชมว่า ในช่วงกิจกรรมสงกรานต์นี่เรา ไม่มีข่าวคราวเรื่องของ พี่น้องเพื่อนครูบุคลากรทางการศึกษาของเราได้ประสบปัญหาอะไรเลยนะครับต้องขอบคุณว่าทุกคนให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีนะครับ สิ่งที่อยากจะมาพบกับพวกเราในวันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปคือจะต้องเตรียมความพร้อม นะครับก่อนเปิดภาคเรียนซึ่งปีนี้พวกเราทราบกันดีแล้วว่าเราจะเปิดภาคเรียนในวันที่ 16 พฤษภาคมนะครับนี้ สิ่งแรกที่อยากจะเรียนกับพวกเราต้องขอบคุณในเรื่องของการรับนักเรียนนะครับ ช่วงที่ผ่านมาปรากฏว่าทุกโรงเรียนในสังกัดสพฐนะครับมีการรับนักเรียนได้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และก็ตามปฏิทินทุกอย่างนะครับยังไม่มีเรื่องร้องเรียนหรือไม่มีเรื่องร้องทุกข์มาที่สพฐแสดงให้เห็นว่าวันนี้ โรงเรียนทุกโรงเรียนได้ดำเนินการในการรับนักเรียนนะครับตั้งแต่ระดับประถมวัยป.1 ม.1 แล้วก็ม.4 ทุกโรงเรียนเรียบร้อยดีนะครับแล้วก็วันนี้ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับรวมทั้งรัฐบาลนะครับท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินนะครับก็ให้ความสำคัญด้านการศึกษาเมื่อวานนี้ผมเองก็มีโอกาสนะครับไปเซ็น MOU กับประเทศนิวซีแลนด์นะครับเรื่องการร่วมมือกันในการจัดการศึกษากับประเทศนิวซีแลนด์และก็โรงเรียน จุฬาภรณ์ของเราทั้ง 18 แห่งนะครับเพื่อที่จะร่วมกันแลกเปลี่ยนบุคลากรสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ของนักเรียนให้ ทันกับนานาชาตินะครับ ท่านรัฐมนตรีฝากเน้นย้ำนะครับท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบฝากเน้นย้ำมายังพวกเรานะครับว่า ปีนี้เด็กทุกคนจะต้องได้เรียนและก็จะต้องเรียนดีและมีความสุขทุกคนจะต้องไม่หลุดออกจากนอกระบบซึ่งสพฐเองก็ได้กำชับ ขอความร่วมมือไปยังเขตพื้นที่แล้วว่าช่วยตรวจสอบดูแลตอนนี้เรากำลังทำข้อมูลว่าเด็ก ที่จบป.6 นะครับจะต้องได้ต่อม.1 ทุกคนนะครับเพราะยังอยู่ในการศึกษาภาคบังคับและจบม.3 ก็ได้เรียนต่อในม.4 นะครับซึ่งเป็นการศึกษาขั้นพื้นฐานส่วนจบม.6 แล้วก็เราต้องรณรงค์ให้เด็กเราเรียนต่อในระดับอุดมศึกษาให้ได้มากที่สุดนะครับและที่สำคัญ ฝากเน้นย้ำว่าช่วยดูแลตรวจสอบให้เด็กทุกคนที่อยู่ในการศึกษาภาคบังคับหรือการศึกษาขั้นพื้นฐานในทุกคนได้ มีที่เรียนนะครับแล้วก็ได้เรียนอย่างมีความสุขนะครับ ก็ฝาก ช่วยติดตามนะครับเด็กทุกคนเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านรัฐมนตรีท่านฝากเน้นย้ำเลยว่า วันนี้หลายคนยังกังวลเรื่องที่เรียนนะผมเน้นย้ำเลยว่าเรายังมีห้องเรียนที่ว่างสามารถรับม.1 ได้อยู่ถึง 45,000 คนนะครับแล้วก็ม.4 ว่างอยู่ถึง 54,000 ที่นั่งนะครับ ก็ต้องเรียนกับ พวกเราช่วยประชาสัมพันธ์แล้วก็ชี้แจงผู้ปกครองว่าวันนี้ผู้ปกครองหลายที่ก็ยังมีความทุกข์อยู่ว่าลูกยังไม่มีที่เรียนจะไปติดต่อที่ไหนก็ให้สามารถไปติดต่อได้ที่สำนักงานเขต พื้นที่การศึกษาทุกแห่งนะครับเรามีศูนย์ประสานงานการรับนักเรียนอยู่ที่เขตพื้นที่การศึกษานะครับ ก็ให้ช่วยแจ้งด้วยนะครับวันนี้เข้าใจว่าผู้ปกครองหลายท่านอาจจะยังไม่ สามารถที่จะพาลูกไป หาที่เรียนได้แล้วก็ยังมีความทุกข์อยู่ก็ช่วยกันดูแลด้วยนะครับ ช่วงที่ผ่านมานี่เราจะเห็นว่าสภาพอากาศบ้านเรานี่มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะแรงมากอุณหภูมิสูงขึ้นกว่าทุกๆปีที่ผ่านมานะครับมันจึงเกิดเหตุ ที่เกิดขึ้นในช่วงฤดูร้อนคือพายุฤดูร้อนนะครับเกิดขึ้นบ่อยมาก ช่วงนี้ทางสพฐ.ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบและท่านรัฐมนตรีช่วย นะครับท่านสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลก็ได้ฝากเน้นกำชับมาที่สพฐ.ให้แจ้งเตือนโดยศูนย์ความปลอดภัยนะครับผอ.ตินและคณะก็ได้ออกเป็นอินโฟกราฟิกออกหนังสือแจ้งเตือนไปยังทุกเขตพื้นที่ทุกโรงเรียนว่าให้ช่วยตรวจสอบนะครับเตรียมการป้องกันวาตภัยนะครับซึ่งจะเกิดขึ้น ท่านต้องช่วยดูแลต้นไม้ในบริเวณโรงเรียนนะครับที่สามารถตัดแต่งให้มันโล่งได้หรือถ้ามันต้นมันใหญ่มากนักท่านลองคำนวณดูว่าถ้าลมมาแล้วมันจะล้มใส่อาคารเรียนนี่เราก็ ไปขออนุญาตนะครับตัดเสียนะครับหรือไม่ก็แต่งให้มันโปร่งนะครับเพื่อให้ลมผ่านได้ต้นไม้ก็ไม่ล้มทับโรงเรียน ส่วนมากที่เกิดวาตภัยแต่ละครั้งนี่เราพบว่าอาคารเรียนต่างๆนี่ก็จะโดนต้นไม้ล้มทับนี่ถึง 60% หรือเกินครึ่งหนึ่งนอกนั้นก็หลังคานะครับ ได้รับ จากแรงลมเราก็ บางเรื่องเราป้องกันได้นะครับก็ฝากไปยังทุกท่านช่วยกันตรวจสอบดูแลนะครับสร้างความเข้าใจหรือขอความร่วมมือไปยังหน่วยต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลให้มา ช่วยดูแลบริเวณโรงเรียนของเราให้เกิดความปลอดภัยจาก วาตภัยอีกภัยหนึ่งที่น่าจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูร้อนและอากาศอุณหภูมิสูงนี่คืออัคคีภัยหรือไฟไหม้นะครับ ก็เป็นห่วงทุกโรงเรียนโดยเฉพาะระบบไฟฟ้านะฮะที่แต่ละโรงเรียนมีอายุใช้งานนานนะครับอุปกรณ์ชำรุดและระบบตัดสายไฟปลั๊กไฟนะไม่ได้มาตรฐานซึ่ง เมื่อเดือนที่ผ่านมาสพฐ.ก็ได้จัดงบประมาณลงไปดูแลให้ระดับหนึ่งแล้วแล้วก็คาดว่าภายในเดือนนี้เราก็จะจัดเพิ่มเติมไปอีกครั้งหนึ่งในโรงเรียนที่มีความเดือดร้อนจำเป็นแต่ต้องเรียนว่า โรงเรียนเท่าที่มีข้อมูลนี่หลายโรงเรียนมีความเดือดร้อนจำเป็นมากแต่เนื่องจากงบประมาณเรามีจำกัดนะครับเราก็ทยอยจัดไปเรื่อยๆนะครับแต่ก็ฝากว่าทุกท่านช่วยดูแลให้อยู่ในสภาพที่ปลอดภัยนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าปลั๊กไฟ ห้องคอมพิวเตอร์หรือปลั๊กเสียบต่างๆนะครับถ้าเลิกใช้แล้วก็ต้องถอดทิ้งให้หมดหลายครั้งที่เกิด อัคคีภัยเราก็จะบอกว่าไฟฟ้าลัดวงจรเสมอเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราป้องกันตรวจสอบได้นะครับ ขอความร่วมมือให้เขตพื้นที่การศึกษาสถานศึกษาทั้งในสังกัดสพปสพมและก็สำนักงานบริหารการศึกษาพิเศษนะครับช่วย ตรวจสอบกำชับนะครับดูแลเรื่องต่างๆให้มีความพร้อมและก็มีความปลอดภัยด้วยนะครับ และก็เรื่องหนึ่งที่ผมอยากเรียนกับพวกเรานะครับเรื่องที่เป็นนโยบายสำคัญที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบท่านมีดำริว่าอยากจะให้โรงเรียนทุกโรงเรียนมีห้องน้ำนะครับที่ มีความถูกต้องสุขลักษณะมีจำนวนห้องน้ำเพียงพอเหมาะสมนะครับมีความสะอาดถูกสุขอนามัยนะครับไม่มีกลิ่นเหม็นไม่มีความสกปรก ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านให้ความสำคัญเรื่องนี้มากก็เลยสพฐ.ก็จะจัดงบประมาณไปให้ส่วนหนึ่งนะครับต้องเรียนว่าเรามีงบประมาณอยู่จำกัดในเบื้องต้นนี้เราจะดูแลโรงเรียนที่มีความ ทุกข์ยากลำบากอยู่ก่อนคือโรงเรียนที่นักเรียน80คนลงมาก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะจัดสรรงบประมาณไปให้โรงเรียนละ 10,000 บาทนะครับเป็นค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงห้องน้ำนะครับให้เสร็จ ก่อนเปิดภาคเรียนนะครับหลักการคือให้ท่านถ่ายรูป ไว้ก่อนว่าก่อนปรับปรุงในสภาพห้องน้ำของท่านอยู่ยังไงแล้วเข้าไปสู่โปรเซสของการปรับปรุงทำอะไรบ้างแล้วก็ถ่ายรูปหลังปรับปรุงเสร็จว่าห้องน้ำดีสวยงามนะครับ 10,000 บาทท่านอาจจะมองดูว่าน้อยแต่พอเรารวมทุกโรงเรียนแล้วเราจะใช้เงินประมาณ100 ล้านบาทนะครับ ในการจัดงบประมาณในครั้งนี้ให้โรงเรียนขนาดเล็ก80คนลงมานะครับก่อนส่วน80คนขึ้นไปถ้ามีงบในงวดต่อไปเราก็จะทยอยจัดให้ท่านไปในโอกาสต่อไปแต่ฝากเน้นย้ำว่า เรื่องสุขาดีมีความสุขนี้ต้องทำพร้อมกันทุกโรงเรียนนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการท่านขอความร่วมมือมาว่า โรงเรียนขนาดเล็ก80คนลงมาเนี่ยเราจัดงบให้ก่อนส่วนโรงเรียนอื่นนั้นให้ท่านสามารถใช้งบประมาณอื่นที่ท่านมีอยู่ไม่ว่าจะเป็นเงิน รายได้สถานศึกษาเงินนอกงบประมาณหรือเงิน อุดหนุนนะครับเงินรายหัวของท่านท่านก็สามารถเอามาใช้ปรับปรุง บางโรงเรียนก็ดีอยู่แล้วต้องขอชื่นชมนะครับผมมีโอกาสไปเยี่ยมหลายโรงเรียนทำห้องน้ำได้สวยงามหลายโรงเรียน ยังห้องน้ำยังไม่พร้อมที่จะใช้ก็ขอความร่วมมือว่าช่วย จัดห้องน้ำให้ดีตามนโยบายที่เราพูดกันอยู่ตอนนี้ว่าสุขาดีมีความสุขนะครับไปตอบสนองนโยบายเรียนดีและมีความสุขนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ผมเน้นย้ำว่าทุกโรงเรียนต้องดำเนินการพร้อมกันนะครับเดี๋ยวเราจะแจ้งไทม์ไลน์ไปว่าวันที่เท่าไหร่สพฐ.แจ้งจัดสรรงบประมาณโอนงบประมาณท่านถ่ายรูปก่อนทำหลังทำแล้วก็แจ้งมาแล้วก็ ก่อนเปิดภาคเรียนทุกโรงเรียนในประเทศไทย 29,000 กว่าโรงเรียนจะมีห้องน้ำที่พร้อมใช้เหมาะสมสวยงามตามนโยบายสุขาดีมีความสุขนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะแจ้งพวกเราเรื่องของการอนุมัติจัด จ้างนะครับนักการภารโรงซึ่งตอนนี้เราได้แจ้งไปที่เขตพื้นที่และแจ้งโรงเรียนและได้กำหนดปฏิทินไปแล้ว ก่อนอื่นทางสพฐ.ต้องขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีและก็คณะรัฐมนตรีที่ให้ความสำคัญเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่เราต่อสู้มานานแล้วว่าเราขาดภารโรงมาตั้งแต่ปี 2546 จนถึงปัจจุบันนี่นะครับถึง 13,751 อัตรา ปีนี้เป็นที่น่ายินดีว่า ท่านนายกรัฐมนตรีท่านคณะรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการรัฐมนตรีช่วยนะครับท่านผลักดันเรื่องนี้จนสำเร็จนะครับพวกเราทุกคนช่วยกันทำเรื่องนี้สำเร็จตอนนี้ได้อัตราไปแล้วนะครับ จำนวน 13,751 อัตราเพื่อให้ทางโรงเรียน ได้ประกาศนะหาภารโรงนะครับซึ่งเราก็ออกคุณสมบัติออกหน้าที่แจ้งไปให้เขตพื้นที่และก็โรงเรียนได้รับทราบแล้วนะครับซึ่งผมก็จะว่าทุกท่านทราบอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องหนึ่งในเรื่องของนักการภารโรงก็ต้องฝากเน้นย้ำว่าช่วยกันหาคนในหมู่บ้านหรือคนที่อยู่ในพื้นที่เพื่อจะได้ทำหน้าที่ดูแลทรัพย์สินของโรงเรียนด้วยนอกจากทำหน้าที่ภารโรงดูแลช่วยเหลือลดภาระครูแล้วนะครับก็สามารถที่จะทำงานอื่นๆช่วยโรงเรียนได้อีกหลายๆเรื่องนะครับก็ต้องฝากไปยังทุกท่านด้วยในลำดับ ถัดไปผมจะให้ท่านพอสำนักการคลังและสินทรัพย์ได้อธิบายว่างบประมาณที่เราจะดำเนินการในช่วงนี้มีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ทางผอ.แผนจะได้อธิบายว่า ช่วงนี้พรบงบประมาณ2567กำลัง จะออกมานี่เราจะต้องเตรียมการอะไรบ้างนะครับเอาทางแผนก่อนดีกว่าเนาะเชิญท่านผอ.ลิลินครับ
ค่ะก็ กราบเรียนท่านทุกท่านนะคะว่าในส่วนของพรบงบประมาณประจำปี 2567เนี่ยอยู่ระหว่างดำเนินการแล้วก็ขณะนี้เนี่ยก็รอประกาศนะคะในราชกิจจานุเบกษาซึ่งเมื่อเราได้รับงบประมาณมาแล้ว เมื่อพรบประกาศใช้เนี่ยเราก็จะแจ้งจัดสรรทันทีซึ่งในขณะนี้ส่วนแรกก็คืองบเตรียมการต่างๆเนี่ยเราได้แจ้งไปยังสำนักงานเขตพื้นที่แล้วก็สถานศึกษาให้ทราบว่าเราจะได้รับงบประมาณเรื่องใดอะไรบ้างนะคะและในส่วนนี้ก็เป็นการเตรียมการในเบื้องต้นเมื่อเงินประจำงวดมาเราก็จะแจ้งจัดสรรทันทีนะคะซึ่งขณะนี้ทุกอย่างก็รอเตรียมการทั้งสิ้น ในส่วนที่เมื่อได้รับงบประมาณมาแล้วแจ้งจัดสรรไปยังเขตพื้นที่การศึกษาแล้วเนี่ยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาก็ต้องรีบแจ้งโรงเรียนให้ทราบนะคะเพื่อที่จะ ได้ดำเนินการแล้วก็เตรียมการต่างๆรอรับงบประมาณเมื่อเงินประจำงวดไปนะคะ เราจะได้สามารถดำเนินการได้ทันทีค่ะในส่วนนี้เป็นเบื้องต้นที่เราจะเป็นการดำเนินการในส่วนของพรบ งบประมาณปี 2567 ค่ะ
ต้องขอบคุณผอ.สำนักนโยบายและแผนนะครับที่ได้ เน้นย้ำเรื่องนี้นะครับอีกฝ่ายหนึ่งที่จะต้อง เน้นย้ำกับพวกเราคือผอ.สำนักการคลังและสินทรัพย์เชิญท่านผอ.สำนักการคลังและสินทรัพย์ครับ
ค่ะขอบคุณท่านเลขาค่ะค่ะในส่วนของสำนักการคลังและสินทรัพย์นะคะจะขอเรียนว่า หลังจากที่พรบมีงบประมาณประกาศออกมาใช้นะคะคือในช่วงนี้นะคะก็ตามที่สำนักนโยบายและแผนนะคะได้แจ้งของเรื่องของการจัดสรรงบประมาณนะคะก็คือ ตอนนี้ขณะนี้นะคะก็คืออยากจะให้โรงเรียนที่ได้รับการจัดสรรนะคะได้เตรียมการในเรื่องของกระบวนการการจัดซื้อจัดจ้างนะคะกรณีที่ว่าท่านได้รับงบลงทุนนะคะในเรื่องของการก่อสร้างอาคารเรียนหรือว่าการปรับปรุงซ่อมแซมนะคะก็ท่านจะต้องไปดำเนินการในเรื่องของการจัดทำรายละเอียดนะคะไม่ว่าจะเป็น BOQ นะคะรายละเอียดของการจ้างต่างๆนะคะแล้วก็จัดทำร่างรายละเอียดไว้นะคะแล้วก็ดำเนินการนะคะจัดหาผู้รับจ้างรอไว้ได้เลยนะคะถ้างวดไปท่านสามารถดำเนินการที่จะหาผู้รับจ้างรอไว้ได้เลยนะคะจนกว่าเงินงวดจะไปท่านก็สามารถดำเนินการจัดทำสัญญาได้นะคะแล้วส่วนในการของการจัดซื้อครุภัณฑ์นะคะก็เช่นเดียวกันนะคะซึ่งในปีนี้นะคะเราก็จะมอบให้กับทางโรงเรียนเป็นผู้ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างนะคะทั้งหมดทั้งมวลนะคะเพราะว่าเนื่องจากงบประมาณมาล่าช้านะคะ ขออภัยนะคะเนื่องจากงบประมาณมาล่าช้านะคะก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องให้ทางโรงเรียนเป็นผู้ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างเองนะคะทั้งนี้นะคะก็อยากจะให้ท่านดำเนินการให้เสร็จสิ้นนะคะภายใน ไตรมาสที่3นะคะส่วนในเรื่องของการจัดซื้อวัสดุต่างๆนะคะที่โรงเรียนได้จัดทำแผนไว้แล้วนะคะหรือว่าลักษณะของการ ทำแผนปฏิบัติการตามเงินอุดหนุนรายหัวนะคะก็ให้ทำดำเนินการได้ตามที่ท่านได้วางแผนปฏิบัติการไว้นะคะส่วนนะคะอีกส่วนหนึ่งที่เราจะจัดสรรให้ท่านนะคะก็จะเป็นในส่วนของเงินนอกงบประมาณนะคะตรงนี้เรามีแหล่งเงินนอกงบประมาณคือเงินเพื่อประโยชน์การศึกษานะคะในส่วนนี้เงินเพื่อประโยชน์การศึกษานะคะเป็นเงินนอกงบประมาณที่มีวัตถุประสงค์พิเศษนะคะสำหรับที่จะมาสนับสนุนในส่วนที่งบประมาณของเราไม่สามารถจัดได้นะคะก็จะโยงไปถึงเรื่องของสุขาดีมีความสุขนะคะที่ท่านเลขาธิการได้นำเรียนไว้ในเบื้องต้นนะคะก็ในส่วนตรงนี้นะคะก็อย่างว่านะคะงบประมาณเรามีจำกัดเราก็เลยจะสนับสนุนให้โรงเรียนที่มีเด็กนักเรียนตั้งแต่10 คนถึง80 คนก่อนนะคะในส่วนตรงนี้เราก็จะจัดสรรให้โรงเรียนนั้น 10,000 นะคะก็ในส่วนตรงนี้ไปทำอะไรได้บ้างคือ1เราอยากให้ท่านสำรวจนะคะโรงเรียนสำรวจเลยค่ะว่าท่านมีความจำเป็นจะต้องซื้ออุปกรณ์นะคะที่จะมาซ่อมแซมห้องน้ำนะคะไม่ว่าจะเป็น อ่างล้างหน้าอ่างล้างมือนะคะโถสุขภัณฑ์ต่างๆนะคะแล้วก็ถัดไปนะคะก็อยากจะให้ท่านไปดูแลในเรื่องของการซ่อมแซมประตูนะคะใน ช่องส่องแสงสว่างนะคะให้มีแสงสว่างเข้ามาแล้วก็สามารถระบายอากาศได้นะคะถัดไปก็อยากให้ท่านดูแลเรื่องของการประปานะคะให้มีน้ำเพียงพอต่อการใช้ในห้องน้ำนะคะแล้วก็ในเรื่องของไฟฟ้าภายในห้องนะคะให้มีแสงสว่างเพียงพอนะคะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะคะถามว่าเงิน 10,000 ท่านสามารถทำได้อย่างไรคือท่านสามารถดำเนินการจัดหาผู้รับจ้างมาดำเนินการได้เองนะคะหรือไม่ท่านอาจจะหาซื้อวัสดุนะคะแล้วก็จากที่ท่านเลขาได้นำเรียนเบื้องต้นว่าเราได้จัดสรรในด้านของภารโรงกลับคืนมานะคะก็อาจจะเป็นให้ภารโรงนะคะหรือว่าท่านอาจจะระดมบุคลากรนะคะหรือว่าผู้ปกครองนะคะที่มีความสามารถทางด้านนี้มาช่วยกันเชื่อว่าผู้ปกครองทั้งหลายนะคะก็อยากจะให้ลูกของตัวเองได้ใช้ห้องน้ำที่สะอาดแล้วก็ถูกสุขลักษณะนะคะก็ตรงนี้ก็สามารถที่จะซื้อวัสดุแล้วก็มาช่วยกันนะคะทำห้องน้ำตรงนี้ให้สะอาดขึ้นมาได้นะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งนะคะที่เราจะสนับสนุนไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของการซ่อมแซมระบบไฟฟ้าภายในโรงเรียนนะคะสำหรับโรงเรียนที่ ระบบไฟฟ้านะคะที่มีความขัดข้องหรือว่าไม่เพียงพอหรืออะไรตรงนี้นะคะเรื่องของอุปกรณ์ที่จะป้องกันความปลอดภัยให้เด็กนักเรียนเปิดเทอมมาแล้วมีความปลอดภัยได้นะคะในส่วนตรงนี้ทางสพฐเองนะคะก็จะจัดสรรงบประมาณส่วนหนึ่งไปให้ท่านได้มาบริหารจัดการตรงนี้นะคะก็ในส่วนตรงนี้นะคะก็ ในส่วนของสพฐเองก็จะเร่งดำเนินการนะคะแจ้งจัดสรรแล้วก็โอนงวดเงินไปให้นะคะให้ท่านได้สามารถดำเนินการได้ก่อนเปิดภาคเรียนนะคะก็ในเบื้องต้นขอ เพียงเท่านี้ก่อนนะคะท่าน
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณท่านผอ.สำนักการคลังนะครับวันนี้คิดว่าน่าจะเป็นข่าวดีกับพวกเราทุกคนนะครับก็ขอให้ช่วยกันออกแบบนะครับโดยเฉพาะเรื่องห้องน้ำเนี่ยเรา ไปสำรวจแล้วพบว่าเด็ก นักเรียนส่วนใหญ่เนี่ย เรียกร้องอยากให้ห้องน้ำที่เขาใช้อยู่เนี่ยมีความสะอาดนะครับที่ผ่านมา ผมเองก็มีโอกาสและก็ให้ผอ.เขตพื้นที่ลงไปเยี่ยมโรงเรียนเล็กๆพบว่าห้องน้ำมีปัญหามากนะครับเช่น กลอนประตูหน้าต่างก็เสียอีกคนหนึ่งเข้าไปใช้อีกคนหนึ่งต้องคอยยืนเฝ้าหน้าประตูอันนี้ตอนนี้หมดยุคแล้วนะครับเพราะนั้นเราให้เงินไปตรงนี้ท่านก็ คิดว่า 10,000 นี่อาจจะน้อยแต่ว่าถ้าไป ประมาณราคาแล้วคิดว่าพอจะแก้ปัญหาในเรื่องให้พอใช้ได้นะครับ หลังจากนี้ก็จะมีการประกวดกันอีกครั้งหนึ่งนะว่าห้องน้ำที่ไหนปรับปรุงได้ดีเพราะฉะนั้น 10,000 เราให้เป็นต้นทุนนะท่านอาจจะทำมากกว่านั้นก็ได้ทีนี้ท่านได้หารือกับ บางส่วนเขาก็มีแนวคิดว่าต่อไปห้องน้ำก็ไม่ต้องแบ่งนะที่โรงเรียนมีอยู่กี่ห้องก็ให้เขียนว่าห้องน้ำแบ่งเฉพาะชายหญิงเท่านั้น ไม่ต้องแบ่งว่านี่ของครูนี่ของนักเรียนนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ใช้ร่วมกันว่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เท่ากันเราจะได้เด็กก็จะได้ใช้ห้องน้ำมีสภาพเดียวกับครูนะครับครูกับเด็กเราก็ อยู่ด้วยกันก็ให้อยู่ในสภาพเดียวกันนะครับก็น่าจะเป็นการดีนะครับลองเดี๋ยวก็ลองไปออกแบบกันดูนะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือ ให้มีการ ทำความร่วมมือกับหน่วยอื่นๆนะครับผมเน้นย้ำว่า 10,000 เนี่ยท่านหลายคนก็บอกว่าน้อยไปแต่เราไปดูราคาแล้วเนี่ยก็คิดว่าพอจะปรับปรุงได้ไม่ใช่สร้างใหม่นะผมเน้นย้ำนะ ให้ปรับปรุงซ่อมแซมที่มีอยู่ให้ใช้ได้ทาสี นะครับ ระบบสุขภัณฑ์นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ที่สำคัญคือน้ำ ถึงทำห้องน้ำให้สวยเท่าไหร่ถ้าไม่มีน้ำมันก็ไม่เกิดประโยชน์อีกนะครับต้องดูแลระบบน้ำ อุปกรณ์ขันน้ำที่ใส่น้ำอะไรทั้งหมดนี่ผมเข้าใจว่าท่านคงจะต้องช่วยกันดูแลสุดท้ายคือสุขาดีมีความสุขนักเรียนก็จะมีความสุขนะครับ คุณครูก็จะมีความสุขนะครับได้ใช้ห้องน้ำที่สะอาดสวยงามนะครับแล้วก็ในอนาคตโรงเรียนแต่ที่สำคัญวันนี้โรงเรียนใหญ่ๆผมต้องชื่นชมนะโรงเรียนที่มีความพร้อมสูงเนี่ยหลายโรงเรียนเช่นรัตนโกสินทร์สมโภชบางเขนเนี่ย นะก็เป็นห้องก็ประกาศเลยว่าห้องน้ำสวยที่สุดในโลก ผมก็สงสัยผมก็ไปดูก็พบว่าสวยจริงๆนะแล้วก็ หลายโรงเรียนผมเชื่อว่าท่านก็ทำอยู่เพราะว่านี่คือความสุขนะตามนโยบายเรียนดีมีความสุขนี่เด็กจะต้องได้ใช้ห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะสะอาดนะครับแล้วก็อยู่กันอย่างมีความสุขครูก็ได้ใช้ห้องน้ำที่สะอาดนะครับไม่ใช่ในโรงเรียนห้องน้ำที่ดีที่สุดคือห้องน้ำของผอ.นะครับรองลงมาเป็นห้องน้ำของครูและที่ไม่ได้รับการดูแลเท่าไหร่คือห้องน้ำของเด็กอันนี้ต่อไปเราอยากจะทำให้ทุก ห้องน้ำของทุกคนอยู่ในสภาพที่ใกล้เคียงกันนะครับก็ฝากเน้นย้ำนะครับอีกเรื่องหนึ่ง ที่อยากจะเน้นกับผอ.เขตกับคุณครูตอนนี้สพฐ.เราเปิด LINE OA นะครับ ซึ่งเป็น LINE ที่เปิดแจ้งข่าวการศึกษาซึ่งเรารับคนได้เป็นจำนวนหลักล้านคนนะครับอันนี้เรามีเป้าหมายคือที่จะต้องสื่อสารให้กับพี่น้องเพื่อนครูบุคลากรรวมทั้งนักเรียนนักศึกษาประชาชนได้รู้ว่าวันนี้สพฐ.มีข่าวอะไรบ้างเรามีเรื่องสำคัญอะไรบ้างเราจะแจ้งข่าวนี้ไปเพราะนั้นผมได้ส่งไลน์ไปยังผู้ในการเขตแล้วก็ขอความร่วมมือให้ผู้ในการเขตได้เชิญบุคลากรในเขต เชิญผอ.โรงเรียนเมื่อผอ.โรงเรียนเข้าสู่ไลน์แล้วให้ผอ.โรงเรียนช่วยเชิญครูนะครับหรือกรรมการสถานศึกษาเข้ามาเป็นสมาชิกกลุ่มไลน์แล้วเราจะได้รู้ว่าวันนี้สพฐ.ทำอะไรเราจะแจ้งข่าวความเคลื่อนไหวของสพฐ.หรือข่าวบางเรื่องที่จะต้องส่งถึงผู้ปกครองนะครับก็จะได้ผู้ปกครองจะได้รู้สพฐ.ทำอะไรบ้างประชาชนจะได้รู้ที่ผ่านมาเรา มีจุดอ่อนก็คือเราทำอะไรมากมายแต่ประชาชน ผู้ปกครองนะครับนักเรียนไม่ทราบต่อไปนี้เราจึงทำ LINE OA ซึ่งจะเปิดใช้แล้วนะครับตอนนี้ผมได้แจ้งไปยังผอ.เขตทุกเขตแล้วให้เข้า สมัครเป็นสมาชิกนะครับหลังจากนี้เราก็จะได้สื่อสารกัน ทุกเรื่องทุกราวที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ในวันนี้ก็ต้องฝากเน้นย้ำในทุกเรื่องที่ผมได้นำกล่าวมาแล้วนะครับแล้วก็วันที่ 23 นี้นะครับแจ้งล่วงหน้าเลยนะ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบจะประชุมนะครับ ผู้ในการเขตพื้นที่ ทั่วประเทศผู้ในการโรงเรียนทั่วประเทศพร้อมกันเพื่อที่จะมอบนโยบายซักซ้อมความเข้าใจในการเตรียมการก่อนเปิดภาคเรียนนะครับในวันที่ 23 เมษายนเวลา 13:30 น.นะครับวันนั้นขออนุญาตแจ้งไปยังผอ.เขตผอ.โรงเรียนทั่วประเทศเข้าร่วมประชุมพร้อมกันโดยเฉพาะในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับมีจังหวัดกรุงเทพมหานคร ปทุมธานีนนทบุรีและสมุทรปราการนี่มาประชุมออนไซต์ที่โรงเรียนสตรีนนท์นะครับส่วนที่ต่างจังหวัดที่นอกเหนือจาก4จังหวัดนี้ท่านต้องเข้าประชุมในระบบออนไลน์ซึ่งวันนี้ทางสพฐ.จะแจ้งรายละเอียดไปยังเขตพื้นที่ทุกเขตอีกครั้งหนึ่งและก็เราอาจจะแจ้งข่าวใน LINE OA ของเราด้วยนะครับแล้วก็แจ้งข่าวในกลุ่ม LINE ต่างๆนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้รับทราบ วันนั้นจะเป็นการประชุม มอบนโยบายโดยท่านรัฐมนตรีรัฐมนตรีช่วยแล้วก็สพฐ.และก็ผอ.สำนักต่างๆก็จะพูดเรื่องต่างๆที่เราทำอยู่ตามนโยบายของรัฐมนตรีในรอบ6 เดือนที่ผ่านมาและก็ที่จะทำต่อไปตั้งแต่เรื่องลดภาระครู นะครับว่าเราทำอะไรกันไปบ้างแล้วเรื่องแก้หนี้ครูนะครับ เรื่องวิทยาฐานะนะครับ เรื่อง การเรียนรู้การมีงานทำการช่วย การจัดการเรื่องภารโรงนะครับเรื่องการสอบเรื่องการบริหารบุคคลนะครับหลายเรื่องที่เราจะมีการดำเนินการผมเรียนเน้นย้ำอีกเรื่องหนึ่งนะฝากไปยังทุกเขตพื้นที่ทุกแห่งนะครับช่วงนี้เรากำลังจะเปิดสอบว.16 ว.17 นะครับแล้วก็สอบผอ.โรงเรียนและรองผอ.โรงเรียน มีบางสื่อบางกระแสก็บอกว่ามีการออกแบบจะมีการทุจริตอะไรกันก็ฝากเน้นย้ำว่าอย่าได้ไปหลงเชื่อนะครับครั้งนี้เราใช้ข้อสอบกลางที่ดำเนินการออกโดยมหาลัยนะครับและดำเนินการสอบมีตัวชี้วัดที่ชัดเจนนะครับ มีการดำเนินการใช้ระบบคอมพิวเตอร์ในการตรวจนะครับและก็ ใช้เทคโนโลยีในการบริหารจัดการเพื่อป้องกันเราจะได้ทำงานด้วยความบริสุทธิ์ถูกต้องนะครับเป็นธรรมเพราะฉะนั้นท่านจะได้หลงเชื่อพวกที่แอบอ้างว่าจะดูแลช่วยเหลือนะครับแล้วก็มีการเรียกรับเงินรับ สินบนกันเพราะฉะนั้นต้องเรียนว่าถ้าพบเห็นที่ใดนะครับไปแอบอ้างในเรื่องการสอบทั้งหลายนะครับ หรือแม้กระทั่งเรื่องการย้ายก็ให้แจ้งนะครับเป็นนโยบายท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบท่านได้มีข้อสั่งการแล้วว่าห้ามมีการทุจริตในการสอบการย้ายการโอนการเปลี่ยนตำแหน่งการเลื่อนตำแหน่งนะครับถ้าพบว่ามีเรื่องนี้เกิดขึ้นเนี่ยเราจะดำเนินการตามระเบียบกฎหมายอย่างเคร่งครัดโดยทันทีนะครับก็ฝากไปยังทุกที่นะครับหลังจากนี้เราจะมีการสอบบรรจุครูทั่วไปอีกนะครับบุคคลภายนอกเข้าบรรจุเข้ารับราชการ แล้วก็สอบผู้ในการเขตพื้นที่การศึกษาสอบตำแหน่งศึกษานิเทศและทุกตำแหน่งที่ว่างต่อไปนี้เราจะสอบทันทีเพื่อให้เติมคนเข้าไปในการที่จะทำให้ทุกที่ไม่ขาดครูไม่ขาดบุคลากรสามารถที่จะ ผู้บริหารที่ว่างอยู่เราก็จะสอบและก็ดำเนินการโดยรวดเร็วนะครับวันนี้แจ้งไปยังทุกหน่วยได้รับทราบพร้อมกันครับในวันนี้ผมก็ขออนุญาตได้ พบปะกับทุกท่านไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ